ไม่ได้ อ่า ใช่ไหม เรือมันอยู่ทางนี้ใช่ไหม อันนี้อยู่ทางนี้ใช่ไหม บล็อกใครบล็อกมันกล่องใครกล่องมันเห็นไหมเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยนักเรียนต้องดูสิครับสังเกต อ่า อันนี้มีกี่อันมานับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าอันต้องระบายสีอะไรเลขอะไร
เลขห้า
อ่า เอาสีเหลืองมาระบาย
เนี่ยเลขห้า
อ่า เอามือจับดีๆ ไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวา ยังจะไปสนใจอย่างอื่นให้สนใจตรงนั้นต่อหน้า ไม่ต้องรีบร้อน หนึ่ง ใครจะพูดอะไรอยู่ก็ช่าง สนใจงานที่ตัวเองทำต่อหน้า ใครจะพูดอะไรก็ช่างไม่ต้องมาสนใจเขา ทำงานตัวเองให้มันเสร็จ โอเคไหมครับ
โอเค
อันนี้อะไรนะ บอลลูนมีกี่ลำ
สามลำ
อ่า ต้องระบายสี เอามือไปค้ำทำไมข้างล่าง อ่า ต้องระบายเลขสามให้มันตรงกับจำนวน ใช่ไหม มีจำนวนกี่ลำก็จะเป็นลำ
ใช่
รถมีกี่คัน มีหนึ่งคันใช่ไหม
ใช
รถ
่
อ่า เขียนจำนวนว่ารถหนึ่งคัน เรือดำน้ำหนึ่งลำ จักรยานกี่คัน
สองคัน
อันนี้กี่
อันนั้นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เออรถไฟฟ้า แล้วอันนี้ เอ่อ เครื่องบินมีกี่ลำ
สามลำเอ้ยไม่ใช่ห้าลำ
สาม อ่า แล้วอันนี้เรือมีกี่ลำ
สี่ลำ
อันนี้เรือดำน้ำมีกี่ลำ
หกลำ
รถมีกี่คัน
หนึ่งคัน
โอเค เก่งมากๆเลย
โอ้นี่รถแรงโหเนี่ย
ได้ตบมือให้ตัวเองหน่อย
อ่า
หันหน้าหาแม่สู้ๆกัน โอเค ทำหน้าตาดีอย่าไปทำตาเบลอ เหมือนคนขี้เหล้าขี้ยา เหมือนคน ไม่อันนี้แข็งแรง